ลุงโยกโยกโยก
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวน้องโอปอลแฟมิลี่นะคะ
ขาเลย
เออ
ขาเลย
อยู่กับน้องมุกดานะคะ ก็วันนี้นะคะก็
ขา เออ
ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณ
ยก
พี่มิวมากๆเลยนะคะ ที่มอบนะคะ ต้นสับปะรดนะคะ ให้ครอบครัวน้องโอปอหนึ่งคันรถนะคะกราบขอบพระคุณพี่มิวเป็นอย่างสูงเลยค่ะอ่านี่ก็ให้น้องมุกดานะคะมาอ่าเต้นนะคะ เล่นฮูลาฮูปนะคะ ขอขอบพระคุณนะคะ แม่มิวนะคะ
เล่นขาวนลุงวนลุงยกลุงลุง
อามุกดา หันหน้าหันหลัง นะคะ ก็ให้น้องมุกดาโชว์เล็กๆน้อยๆเนาะนะคะเพื่อตอบแทนน้ำใจนะคะ ของพี่มิวนะคะ แม่มิวของเรานะคะกราบขอบพระคุณพี่มิวมากๆเลยนะคะ ก็ขอให้ท่านนะคะ มีแต่ความสุขนะคะ มีแต่ความสุขเลยเนาะนะคะ สุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะคะทำกิจการอยู่ก็ขอให้กิจการของท่านเนาะนะคะเจริญรุ่งเรืองนะคะ ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะอาจ้าสวยหน่อยลูกเร็ว
จ้าสวยก่อนลูก
อามุกดาจ้าสวยจ้าสวยก่อนลูกจ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่มิวมากๆเลยค่ะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูต้นสับปะรดนะคะ พอดีพ่อควานสั่งลงมาเนาะ หนึ่งคันรถนะคะ อ่าต้องขอขอบพระคุณพี่มิวนะคะที่ มอบนะคะต้นสับปะรดนะคะ ให้ครอบครัวน้องโอปอนะคะหนึ่งคันรถนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นสับปะรดหนึ่งคันรถนะคะ ก็แปดร้อยคะแนนนะคะ ก็กราบขอบพระคุณพี่มิวมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณพี่มิวมากๆเลยที่เมตตาเนาะนะคะ มอบต้นสับปะรดให้ครอบครัวน้องโอปอนะคะหนึ่งคันรถนะคะ ก็ จุๆเลยค่ะพี่มิวค่ะ เยอะมากนะคะ
ไอ้ยังเหี่ยวมันเคยกิน
หนึ่งคันรถก็จะกินอยู่ประมาณสี่วันนะคะ เด็กๆก็จะอยู่ฝั่งนู้นกันเนาะนะคะ
โอ้นั่นนะสามพันเลย คือคือที่ ตลาดไม่ค่อยใหญ่ แต่ว่ามันใส่ผักผักผักน้ำมันแห้ง ผักผักยางดัง ดังแห้งดังแห้งอยู่
อืมต้นใหญ่ แปลอยู่ใส่โบ
ไปไปได้ แถวไอ้ แถวบานโลมาน้ำ
มีอยู่
โลมาโลมาพัทยาแล้วมันโลมาโอ้โลมา
อ๋อนะ
สะพานของขา
อะไรครับ ครับครับ ครับ
เดี๋ยวขี่เครื่องรถเดือน เครื่องรถเดือนหนึ่ง
อืม
สิบบาท อยากจ่าย
เนี่ย กลับมาแล้ว ไปแล้ว ไม่เป็นไรผมอยู่ในนั้น
ว่าให้ออกไปทำ
มัน
โอ้ถ้าโตอยู่นั่น
มันมันไปยากแค่ไหนเร็ว มันมันมันออกขนาดนั้นมันเป็นลม มันก็มันจะยากแค่ไหน
อืม
ว่าเลย ยาตั้งนานแล้ว วันละเขา ดูเลยก่อน
ตัวน้อยนะ หา
อ่ะ โอ้ยนอ
มันเปลี่ยนรถเลย
อันนี้ก็ ของช้างของเราอยู่ฝั่งนี้นะคะ มันบ่ได้เบิ่งคนดอกมันเบิ่งรถ คันเบิ่งคนมันก็ดีตัวมันเบิ่งรถ รถแปลกๆมันก็เอาเลยแหละ นี่นะคะหนึ่งคันรถนะคะ
ตาบนไป
รถพ่วงใช่ไหม
ฮะ
รถพ่วง
พ่วงไว้
อ่าแม่ขวัญก็ขออนุญาตนะคะจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
รถตอนน้ำว่าน้ำสองสองหมื่นเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ
มาทำผมทำหกโมงกว่าเนาะ
เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้ครอบครัวน้องโอปอลแฟมิลี่
สี่ทุ่มพ่อแม่มันเต็มมาสี่ทุ่ม
ของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ตื่นเช้ามาสักลูกเลย หกสิบโมง